โอเคจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องเชิดชายเนาะ
ครับ
ไอเป็นหยังจังอยากไปนอก
ไปหาเงินนี่แหละครับ
<laughs> ไปหาเงิน <laughs> อยู่บ้านเฮาบ่ได้บ่หรือจังได
ก็ พอได้อยู่ครับแต่อายุยังน้อยอยู่ก็เลยอยากไป
อายุยังน้อยยังเป็นบ่าวอยู่เป็นบ่าวซ้ำน้อย
ครับ ครับ
ไปเมืองนอกเคยไปจักประเทศละ
ไปไต้หวันแล้วก็เกาหลีครับแล้วก็อีครับ
ไปไต้หวันแล้วก็เกาหลีไต้หวันนี่ไปจักปี
ครับ ปีเดียวครับ
อ๋อคือไปปีเดียว
ปีเดียวก็มีปัญหาครับ
เออมีปัญหา เพราะว่าอยากนักเลงได้จักหน่อย
ครับ
<laughs> เออบ่เป็นหยังดอกเป็นเรื่องปกติไปตั้งแต่อายุน้อยๆแม่นบ่
ครับไปตั้งแต่ 20 21
อ๋อ อ๋อ20 21 กำลังคึกคะนองเถาะว่าซั่นเถาะ
ครับ ครับ 20 ปี
ไปงานอีหยังไปงานอีหยัง
ไปงานอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ไปงานอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
แต่ว่างานมันหนักบ่
บ่ครับงานสบาย
อ๋อสบายอยู่
งานไต้หวันครับ
บัดนี้ก็เลยอ่านอวยไปเกาหลี
ครับเขาเปิดสอบก็เลยไปสอบ
อ๋อ อ๋อเขาเปิดสอบแล้วไปสอบบัดนี้ไปเกาหลีมันแตกต่างกันบ่กับจากที่เราเฮ็ดอยู่ไต้หวัน
ครับ เกาหลีก็บ่ต่างกันครับก็ไปเฮ็ดงาน งานหนักคือกันครับ
งานหนักคือกันแต่ว่าเฮ็ดเร็วกว่าแม่นบ่
ครับ ครับก็หนักกว่าไต้หวันเนี่ย
หนัก
ไปถึงหม้อง
อ๋อหนักกว่าไต้หวันเป็นเฮ็ดเกี่ยวกับหยังอยู่เกาหลี
ครับ ไปพ่นสีครับ
ไปพ่นสีเป็นโรงงานเฮ็ดหยัง
ครับ หนักน้ำกินครับว่าหนักน้ำ <laughs> แม่น
อ๋อหนักน้ำกิน อ๋ออันนี้พื้นเพเขาเป็นคนจังหวัดใดบ้านเกิด
เป็นอุดรนะครับ
อ๋อเป็นคนอุดร
ครับ
อ๋อเป็นคนอุดรเอาแล้วคือว่าอยู่สกล
ครับ อันพ่อครับอ๋อ
อ๋อหมายถึงพ่ออยู่สกลแต่ว่าเฮาน่ะเป็นคนอุดร
ครับ ครับ
อำเภอหยัง
อำเภอกุดจับครับ
อ๋ออำเภอกุดจับ
ครับได้มาได้เมียอยู่อำเภอเมือง
มาได้เมียอยู่อำเภอเมืองอุดร
ครับ ครับ
มาอยู่อุดร เอาที่จริงเฮาอยู่สกลบ่
บ่ครับอยู่อุดรน่ะอยู่กุดจับ
อ๋อก็อยู่อุดรตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ๋อแล้วก็ไปเมืองนอกใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกตลอด
ครับ ครับ
ก็ไม่ลองมาอยู่บ้านเฮาหรือยังลองมาใช้ชีวิตอยู่บ้านเฮา
ก็ใช่แล้วครับใช่แล้วก็
บ่เหลือบ่หรือยังไง
ครับเงินน่ะบ่เหลือ <laughs> เลยไปหาเงินมา
เออก็เลย เอาแล้วไปเมืองนอกมันเหลือบ่ในความคิดเนี่ยที่เฮาไปเมืองนอกเนี่ยมันเหลือ
มันก็ได้ พอได้ครับได้เก็บ
ได้ส่ง ได้เก็บ
ครับ
อยู่เมืองไทยนี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่ได้เก็บบ่
ที่บ้าน ได้ครับได้อยู่แต่บ่ได้เก็บ
ได้อยู่แต่บ่ได้เก็บ
ครับได้ใช้ไป
ก็เลย โอ้ก็ได้ใช้ไปซื่อๆ
ครับ
อ๋อแล้วเป็นหยังจัง เขาเอิ้นว่าไงล่ะ บ่อ่านอวยไปแบบจังใดล่ะเขาเอิ้นว่าไปเฮ็ดอาชีพอื่นในประเทศไทยลองเบิ่งคือคิดแต่สิไปนอกอย่างเดียว
ก็คิดว่าสิไปเที่ยวไทยแล้วครับก็เลยสิ
อ๋อเออ
ไปก็สิมีกลับมาก็สิมีแนวเฮ็ดอยู่ครับ
มีแนวเฮ็ด
ครับคิดไว้แล้ว
ตั้งเป้าหมายไว้
ครับคิด
ไปเก็บเงิน
ครับผม
อ๋อหมายถึงว่าไปเก็บเงินรอบนี้หาทุนแล้วก็กลับมาเฮ็ดกับครอบครัวเนาะ
ไปหาทุนก่อน ครับ
อ๋อเพราะว่าเรามีครอบครัวเออมีลูกจักคน
ลูกสองคนครับ
ลูกสองคน
ครับ
เออดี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 ไปก็ให้ร่ำรวยเนาะแล้วรู้จักพี่อิ๋วจากช่องทางใด
ครับ รู้จักพี่อิ๋วจาก
ตั้งแต่ตอนอยู่เกาหลีบ่แม่นบ่
ครับ ครับ
เออ เราติดตามมา เฟซบุ๊กปลิว แต่ว่าเพจบ่ปลิว ก็เลยติดตามกันมาเรื่อยๆ
ครับ
เออ หลายปีแล้วเนาะ กลับมาแต่เกาหลีแต่ปี พ.ศ. ใดจำได้บ่
กลับมาปีเมื่อกี้เนี่ยครับ
อ๋อ กลับมาปีเมื่อกี้นี้ ก็เลยมาสมัคร
ครับ
ฝากแนะนำคนมาสมัครงานกับพี่อิ๋วได้ว่าบ่ถืกต้มถืกตั๋ว ได้บินอีหลี
ครับผม ครับ มาสมัครงานกับบริษัทบิ๊กวันพี่อิ๋วเลยครับ รับรองบ่ถืกต้มถืกตั๋วครับ
<laughs> เพราะว่าผมสิได้บินแล้ว
เพราะผมสิบินแล้ว
เออ เพราะผมสิบินแล้ว เออ แม่น ครับ เพราะว่าคนซุมื้อนี้ถืกตั๋วหลาย
ครับ
เฮาก็ต้องเอาคนที่สิได้บินอีหลีแหละมาเว้าความจริงกันเนาะ บ่แม่นว่าเอาหน้าม้าเอาหยังมาเพราะว่า
ครับ แต่ซั่วสิได้ไป เมียก็จ่มซุมื้อ ย้านแต่ถืกตั๋ว
เออ แม่นแม่น มันเป็นเรื่องปกติ
ครับ
คันขึ้นชื่อว่าได้วางเงินไปแล้ว คันเกิดว่ามันโดนหรือมันนานน่ะ เขาระแวงไปเบิดนั่นล่ะ ระแวงย้านโน่นย้านนี่ เพราะคนมันตั๋วมันต้มกันหลาย
ครับ มันก็เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์แหละ แล้วก็มาว่าย้านถืกตั๋วซั่น ถ่าโดน
เออ เออ คันถ่าโดนสิเป็นซั่นเบิด
ครับ
เขาย้านเบิด เอา อวยพรให้ร่ำรวยเด้อกลับมาเลี้ยงพิซซ่าได้เด้อ
ครับ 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 ขอบคุณครับ
โอเค โอเคจ้า ขอบคุณค่ะ